ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรา Unseen Thailand กันเลยนะคะ เออพา เอฟ ซี นะคะมา Exclusive กันเลยนะคะ ที่วัด เอ่อ หลวงพ่อเอ่อพุทธชินราชนะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ตรงนี้เป็นพระมหาธาตุด้านหลังนะคะ เป็นพระยืนนะคะ เป็นเจดีย์สถูปโบราณ เดี๋ยวเรามากราบไหว้นะคะ หลวงพ่อพุทธชินราช สวัสดีปีใหม่นะคะเอ่อ สองพันสิบแปด ล่วงหน้าสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เอ่อรับชมคลิป YouTube ของหมอนีน่าแม่นๆนะคะ ก็ขอฝากผลงาน เอ่อฝากเปิดดวงข้ามปีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาไหว้หลวงพ่อพุทธชินราชกัน หมอนีน่าจะพาแฟนคลับไป Exclusive Unseen Thailand กัน ทั่วไทยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามา เดินไหว้พระกันดีกว่านะคะ สีกันเลยค่ะ นี่ดอกเข็มจากวัดสวยจังดอกเข็ม ด้านหลังนี้เป็นพระวิหารเก่านะคะ ตั้งแต่สมัย อยุธยานะคะแต่เรามาไหว้พระยืนนะคะ เป็นปางพระพุทธเจ้านะคะ ขอพรกันเลยดีกว่าค่ะ